Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นคิวการเคลือบแก้วของรถ BMW นะฮะสำหรับคันนี้นะเป็นตัวปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เป็นโมเดลที่ใหม่ที่สุดนะครับน่าจะเป็นตัว จี ยี่สิบ หรือ จี สามสิบ เนี่ยผมจำไม่ได้นะคือเป็นโมเดลตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยทีเดียวนี่ไฟหน้านี่ตัวนี้เป็นตัวซีรีส์สามนะครับดูดีตกใจแรกๆนึกว่าซีรีส์ห้าหน้าสวยมากๆนะครับไฟหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าปกติเนี่ยตรงนี้จะเป็นจะไม่มีรูดักลมตอนนี้มีรูดักลมให้เรียบร้อยแล้วคือเปิดอัตโนมัติเวลา ไม่ได้ใช้เขาก็จะปิดนะครับกันแมลงกันหนูกันอะไรเข้าไปได้อีกเยอะแยะเลยนะครับตัวรถรอบคันสวยงามทรงใหม่ดีไซน์สวยนะครับแต่ก็ยังคงลักษณะยังคงเป็น BMW เหมือนเดิมนะครับคันนี้มาทำอะไรที่ร้านเรานะครับแน่นอนครับมิกกี้เสร็จแล้วสวยเป็นผู้เคลือบแก้วหรือดูแลสีผิวไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มแต่กันรอยหรือเปลี่ยนสีรถแต่คันนี้เลือกที่จะเคลือบแก้วนะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro สำหรับคันนี้ใช้เวลาในการทำประมาณสองวันนะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กนะฮะคันนี้ผมชอบหลายอย่างมากๆนะล้อแม็กก็สวยกระจังหน้าก็ใหม่ diffuser หลังทรงสปอร์ตเหมือนตัว M นะครับและอีกอย่างหนึ่งนี่กล้องรอบคันแล้วก็ประตูหลังนะครับนี่ครับเป็นตัวเปิดแบบไฟฟ้าแล้วปกติ บี เอ็ม ซีรีส์สามจะยังไม่มีบางเมื่อก่อนซีรีส์ห้ายังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ซีรีส์สามมีแล้วนะฮะแล้วก็ปิดก็แบบไฟฟ้าด้วยเห็นไหมสวยงามจริงๆนะครับตัวนี้เป็นตัว สามสองศูนย์ ดี นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแต่สตาร์ทแล้วเหมือนไม่ใช่รถดีเซลเลยถ้าเป็นรถเมื่อก่อนเนี่ยเบนซ์ บี เอ็ม สตาร์ททีเหมือนรถกระบะเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เงียบกริบบอกเลยผมผมสัมผัสมาแล้วคันนี้ดีจริงๆนะครับพามาดูข้างในนิดนึงนะฮะสำหรับข้างในเราก็เคลือบด้วยนะครับนี่นะครับในส่วนของเบาะหนังเบาะไวนิลทั้งหลายหรือว่าส่วนต่างๆที่เป็นพลาสติกเราเคลือบให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นตัวน้ำยาไม่ทำให้ตัวเบาะดูมันเงาเหมือนแว็กซี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะสมัยใหม่ทำให้ ยังคงเหมือนเดิมนะครับอันนี้คงสภาพเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะลื่นขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นอ่ะพามาดูข้างหน้านิดนิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้ผมขอชมเลยเรื่องของหน้าจอนะครับยาวตั้งแต่จุดนี้ไปถึงจุดนู้นสองฟุตนะฮะยาวสองฟุตนะครับความกว้างน่าจะประมาณหกนิ้วนะฮะนี่กว้างจากตรงนี้ไปตรงนี้หน้าจอยาวมากล้ำมากนะฮะเหมือนรถไฟฟ้าเข้าไปทุกวันแต่ว่าคันนี้เป็นรถดีเซลนะครับสำหรับคันนี้นะครับสิ่งที่หายไปคือหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ใช้งานง่ายปกติปกติเป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้วมันก็มันมันไม่จำเป็นต้องใหญ่แล้วอะเล็กๆก็พอเพื่อให้จะได้แบบไม่เกะกะเวลากวาดมือนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BMW คันนี้นะฮะ ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเวลาในการทำงานสำหรับการเคลือบแก้วของเรานะครับ BMW รุ่นนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนี่ G ละไม่รู้เหมือนกัน เอฟ ยี่สิบสี่ ขอโทษนะครับผมดูไม่ออกจริงว่าเป็นรุ่น จี สามสิบ หรือว่า จี ยี่สิบ นะไม่เป็นไรโอเคนะสำหรับวันนี้นะมิกกี้เสียรถสวยต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจครับมาเคลือบแก้วกับเราขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยใครสนใจที่จะเคลือบแก้วดีๆงามๆอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวมิกกี้ได้มิกกี้เสียรถสวยยินดีให้บริการวันนี้กับ บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี ปี สองพันยี่สิบสาม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยมาก